สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำผ้ากันค่ะ ผ้าชิ้นนี้เราจะนำมาเย็บชาย ชายนี้จะเป็นชายเล็กจ้ะ ชายเล็กเราต้องพับสองครั้ง ครั้งแรกพับเล็กหนึ่ง ครั้งที่สองก็พับเท่าเดิมหนึ่ง แล้วก็นำไปเย็บจ้ะ นี่พับแบบนี้จ้ะทุกคน นี่เข้าจักรเย็บได้เลย ก่อนที่เราจะเย็บยาว เราต้องย้ำหัวผ้าก่อน ให้ด้ายมันไม่หลุด ผืนนี้เป็นผืนที่หนึ่งทั้งหมดมันจะมีทั้งหมดสี่ผืน สีกรมสอง สีน้ำเงินหนึ่ง และสีแดงหนึ่งค่ะทุกคน ผ้าชิ้นนี้จะเป็นผ้าเมตรสำหรับทำจูงกระเบน ให้เด็กๆใส่รำหรือใส่ในงานแสดงต่างๆค่ะ นี่พอเราพับเสร็จแล้วเราย้ำหัวผ้า เราก็ใช้มือจับให้เป็นระยะระยะช่วงๆ ทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้รูดช่วยหมายถึงว่ารูดผ้าเก็บริมผ้าให้เขาเข้าไปข้างในแล้วเราก็เย็บเลยค่ะ นี่เย็บแบบนี้เลยค่ะทุกคน ทำง่ายๆค่ะ การเย็บริมผ้าไม่ได้ยาก แต่การเย็บขากางเกง ตัดขากางเกง ตัดต่อขากางเกงยีนก็อีกแบบหนึ่งค่ะ แต่วิธีการคล้ายๆกันจ้ะทุกคน นี่เราก็ทำไปแบบนี้เรื่อยๆจ้ะ จนจบที่หกผืน จะมีผืนทั้งผืนสีน้ำเงิน สีแดง และสีกรมจ้ะ อันนี้เสร็จแล้ว สุดอีกฝั่งหนึ่งชาย เราก็ย้ำหัวย้ำท้ายค่ะทุกคน ย้ำเพื่อไม่ให้ด้ายมันหลุด ผืนนี้จะเป็นผืนสีกลม ทั้งหมดจะมีสี่ผืน กลมสอง น้ำเงินหนึ่ง และแดงหนึ่งค่ะ วิธีการเย็บก็ไม่ได้ยาก เย็บริมผ้าหรือชายผ้าถุงหรือชายผ้าต่างๆ คือง่ายที่สุดแล้วค่ะ และได้เงินเร็วค่ะทุกคน อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ไม่มีหน้ามีตา แต่มีตังใช้ค่ะ มีงานเข้าทุกวันนะคะ งานแก้ทรงเสื้อผ้า งานซ่อมเสื้อผ้า บางครั้งเราก็ต้องใช้เทคนิคในการทำในการเย็บช่วยเล็กน้อยค่ะ ถ้าเราทำไม่เก่ง ทำไม่เป็น เราก็ต้องฝึก เราก็ต้องหัดค่ะ เพื่ออาชีพของเรา ทุกสีจะมีความสำคัญและโดดเด่นของเขาเอง ทุกงานก็เหมือนกัน งานแต่ละอย่างก็มีความสำคัญ มีความโดดเด่นไปในตัวค่ะทุกคน งานเย็บผ้าเป็นงานที่เป็นงานละเอียดค่ะ เราต้องใช้ความละเอียดใช้ความระมัดระวังในการทำผ้า อยู่กับเข็ม เราก็ต้องระวังเข็มด้วยค่ะ นี่ เป็นงานที่เรา ทำและมีรายได้เข้ามาทุกวันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานเย็บผ้าซ่อมผ้างานรีดผ้าของเรา มีรีดผ้าเลยค่ะทุกคนและ ปักชื่อนักเรียน สำหรับปักชื่อนักเรียนก็จะเป็นจากคอมพิวเตอร์แบบ หิ้วกระเป๋าค่ะนั้น ก็จะสามารถนำไป ปัก ที่นอก บ้านได้ หรือไปปักที่สถานที่อื่นๆได้ค่ะแต่ต้องมีไฟ ให้เราใช้โต เกี่ยวกับจักรนะคะทุกคนเพราะว่าจักร คอมพิวเตอร์แบบปักชื่อเราใช้ไฟฟ้าบ้านค่ะ อันนี้ผืนสีแดงผืนสุดท้ายแล้วค่ะ ก็เย็บและพับเหมือนเดิม ริมก็เท่าเดิม อาจจะมีเล็กมีใหญ่บ้างตาม ที่เขาตัดตัดผ้ามาบางครั้งการตัดผ้าก็ไม่ตรงค่ะทุกคน เราก็ต้องนำมาตัดใหม่หรือถ้าเรา สามารถที่จะเย็บให้เขาเท่ากันได้เราก็เย็บค่ะ ไม่ต้องตัดแต่ที่จริงคือเราต้อง ตัดริมผ้าให้เขาเท่ากันก่อนค่ะแล้วค่อยมาเย็บจะง่ายและสะดวกและสวยด้วยค่ะนี่เสร็จแล้วค่ะสีแดง เสร็จแล้วเราก็ไปตัดเศษได้แล้วก็นำมาพับ เก็บใส่ถุงเพื่อรอส่งลูกค้าและเขียนราคาติดไว้ที่ถุงเลยค่ะว่ากี่บาท เราทำไปสี่ผืนเนี่ย เราเก็บลูกค้าเท่าไหร่เราจดไว้เลยค่ะที่ถุงไม่อย่างนั้นผ้าหลายอย่างที่เราทำอาจจะ